โอ้ยไหวไหมคะคุณทราย
ระบมนิดๆไม่มีปัญหา
ต้องเดินเบาๆนะเดี๋ยวกระเทือน
เอาเดี๋ยวเบาๆได้
โอ้ยช้ามาก
เดี๋ยวกระเทือน เพื่อนคะนี่เขา admit ตั้งหลายวันกว่าจะเคลียร์บิลเสร็จค่ะ
อ๋อเออ
เออ
ซีรีส์ใหม่นะคะ
วันนี้มันคือหมวกใหม่แล้วเหรอ
มุกใหม่
แน่นอนเพราะว่าซีรีส์เก่าฉันนะมันได้จบสิ้นไปแล้วจ้ะ
วันนั้นที่
วันนั้นเลยที่รถแล้วของกระแทก่ก็คือฉันก็คือกระแทกพวงมาลัยปั้งกระแทกพวงมาลัยปั้งเขาให้เลยจ้า
ใช เออ
คราวนี้ฉันก็เลยให้คุณอีป้าเขาเคลียร์เรื่องแบบเรื่องรายจ่ายต่างๆในโรงพยาบาล
เออ เออ แต่เคลียร์บิลเมื่อกี้คือเราไม่ต้องจ่ายนะ คือเราไม่ต้องจ่ายนะ
แน่นอนสิ
อันนี้คือฟรี
ลดไหม ฟรี หน้านี้พี่จะฟร
ทำไมอ่ะ
ี
ก็อย่างที่ฉันบอกแกไงที่ฉันแนะนำแกตลอดว่าทิปเลดี้อ่ะประกันชั้นหนึ่งจากทิปเลดี้เท่านั้นที่เขาคุ้มครองเราขนาดนี้
ใช่
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุที่แบบว่าหน้าเสียโฉมอ่ะแล้วคือเราต้อง
อืม
admit อย่างจริงๆจังๆเนี่ยนะ
อืมอืม
ทิปเลดี้เนี่ยนะเคลมให้เราหมดเลยเคลมให้เราหมดเลยสูงสุดหนึ่งล้านบาท
อ่า
ใช่ แต่เพื่อนยังทำไม่ถึงนะ แต่กูว่าจะให้อีกรอบนึงกระแทกหน่อย
โอ๊ย ใจเย็นๆนะฉันบวมอยู่อย่าให้ฉันฉ่ำ
อ๋อเหรอ
เขาก็ดูแลฉุกเฉินอะไรใดๆตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม
ใช
ด้วย
ถูกต้องพวกแกคิดดูฉันชนตอนกี่โมงเขายังมาหา
เอ่อแล้วถ้า
ใช่
ฉันก่อน
อุ้ยตอน
เรายังไม่
ใครเลย
นั้นตีสองตีสามป้าที่แบบ
ไปเลย
ใช่
ใช่ใช่
โทรมาหาเราแล้วเราไม่รับ
ใช่ใช่ทุกคนก็คือนอนแต่ว่าทิปเลดี้ก็คือมาดูแลฉันจ้า
เออ ใช่ โอ้ ย
เนี่ยจะบอกให้ว่าเขาดูแลตลอดเลยจริงๆอย่างสมมติแกไปต่างจังหวัดใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วรถเสีย
รถเสียใช่โทรแจ้งเขาได้เลย
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาอ่ะจะส่งรถแกไปซ่อมแกจะไปต่อถึงจุดหมายใช่ไหม
อ่ะ
อืม
แกก็จองได้เลยแต่ว่าจะเอารถตู้ที่พักหรือจะเอาอะไรก็ได้เขาช่วยแบบดูแลแกจนถึงที่เลยที่แกไปเที่ยว
เออ ใช
เสร็จปุ๊บซ่อ่มรถเสร็จเขาเอากลับรถกลับมาส่งแกที่บ้านแกก็ไม่ต้อง
อ๋อ
ใช่ ไม่ต้อง
ห่วงอะไร
เฮ้ย
ห่วงรถ
เลย
มันเหมาะกับผู้หญิงแบบเรามาก
ใช
ใช่
เลยอะ
ใครจะดูแลดีขนาดนี้
่
จริง
เออ กดซื้อได้ยังไงคะ
กดซื้อได้ที
ก็ที่ทิปอินชัวร์ดอทคอม
่
นั่นเอง
ใช่แล้ว
ใช่ค่
ง่ายๆมากๆ
นะคะ
ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นที่
แล้วก็
ไลน์ แอดก็ได้
อืม
ทิพ
อืม
นะคะ
ยประกันภัยนะคะ
เข้าไปในเพจก็ได้นะทิปเลดี้ตอนนี้เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเยอะมาก
เออ ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ยังมีโทรศัพท์ด้วยสำหรับใครที่เป็นช่างถามนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ชอบโทรอะค่ะ
ลูกแม่ช่างถามหน่อยชอบโทรนะคะก็หนึ่งเจ็ดสามหกกดแปดนะคะก็
ชอบคุยให้รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ใช
ค่ะเราระวังจมูกเพื่อนด้วยนะคะวันนี้
่
อ๋อต้องเดินประคองเนาะอ่ะไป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 เข้า
ต้องโดนดีๆหน่อย
นี่
บ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรค่ะก็คือแค่
เป็นแค่จมูก
อ๋อ
ทำจมูกค่ะโอเคนะคะไปค่ะ
แค่จมูกค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สามแม่
สามแม่แชร์ไลฟ์
เฮ้ยวันนี้เขียวๆนะ
วันนี้
เออ
เหนียวเหนียว
ธีมสีเขีย
วันนี้ธีมเขียวไ
เหนียว
ว
ง
ซับไงเหนียวซับต้องเหนียวรั้งเอาไว้ก่อนซับเราคือจะจางแล้วนะคะหลังๆเออ
เข้ามา ถูกต้องแล้วนะคะอ่ะเรามาเจอกันแบบนี้นะคะทุกวันเสาร์สองทุ่มที่เพจ
ค่ะ
DM หกสิบหก เหมือนเดิมเลยสามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube Channel ดีเอ็ม
ค่ะ
หกสิบหก เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้เป็นเกมอะไรดีกว่าป่ะเริ่ม
เออเริ่มเลยละกันปรึง
วันนี้จะมีวัดดวงอยู่ <laughs> นี่ตั้งแต่โดนเกมวัดดวงนะก็คือไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะก็คือกลัว
ตั้งแต่โดนก็คือไม่กล้าอ่าน
ชนะไปก็เท่านั้นจ้ะ
มาก ใช่มีคำกล่าวไว้ว่าสวยมัก
มีคำกล่าวไว้ว่า สวยมักนกตลกมักได้เพราะ
มักได้
อี พี นี้เราจะมาตามหามิสเซนเตอร์
เราจะมาตามหา
พวกเราอ่ะคือเป็นคนแบบว่าเอ้ยเส้นลึกมากนะ
เป็นเส้นตื้นโดยเฉพาะมึง
คือฉันอะแค่มองหน้าเพื่อนก็คือขำแล้ว
ใช่คือ
แป้งนะถ้าหลุดคำแล้วหนึ่งอ่ะแป้งก็คือไม่หยุดอีกเลย
ขำยาว
แต่วันนี้เราจริงจัง
นะคะโอ้จริงจังใช่ใช่ใช่
เออเกมเราจะไม่แพ้เออ
เออ
มา
พูดอย่างนี้ตลอดพูดอย่างนี้ตลอด
เริ่มกันเลย
เรามีอุปกรณ์ด้วยจ้าเกมเนี้ย
ถูกต้อง
นั่นก็คือชื่อดึงแป้งเด็ก
แป้งนั่นเองใช่
ใช่เขาบอกว่าให้เราอ่ะเทแป้งไว้ในมือแล้วคือถ้าเห็นว่าเพื่อนคนไหนแบบแม่งขำอ่ะก็คือสามารถปาดได้เลย
ก็คือปัดได้เลย
ก็คือเทปเนี้ยไม่ห่วงสวยกันแล้ว
มีอะไรให้สวยมีอะไรให้สวยมีอะไรให้สวยก่อนด้วย
ไม่มี
ไม่มีจ้ามาเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะเทกันเองเทกันเอง
อ่ะเทกันเองเทกันเองอ่ะฉันเทของฉันก่อนเราแต่งหน้าทำไมก่อน ห้ามเห็นฟันห้าม
ห้ามยิ้มห้ามยิ้มเลยถึงเราจะยิ้มนิดนึงก็เพื่อนก็ไม่รู้
ห้ามยิ้มเลยเหรอ
เพราะว่าหน้าแข็งโบไปหมด
เนี่ยขำก่อนเลย อ่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
자, 준비되셨어요? 자, 아니야, 아니야, 욕하면 안 되지. 아니야, 아니야. 욕하면 안 되지. 어, 사진 찍을게요. 하나, 둘, 셋. 뭐야, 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 뭐야. 하나, 둘, 어, 뭐야, 뭐야. 잠깐만. 하나, 둘,
Run.
셋. 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만. 야, 왜? 경찰, 야, 드려, 드려. 어, 이거 착해, 착해, 착해.
หุยร้อนเลยอ่ะคือแบบกั้นขำนะก็อืม
ไม่แต่อันสุดท้ายขำนะ
อืม
คือเหมือนแบบวิ่งผ่านไปแล้วแล้วคือเพิ่งหันไม่เห็นว่าแบบว่า
มาเห็นแม่นี่ไงตำรวจ
เป็นสถานีตำรวจ เห็นแล้วคืออ่านซับไปด้วยนึกออกปะแล้วก็แบบว่า
อ๋อนี่รู้ภาษา
เออก็เลย
เออแล้วแบบ
เกาหลี
จะรู้ไง
อืม
อืมโอเคค่ะ
ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้อยู่ในตำบลสิชนอำเภอสิชนจะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 
อันนี้กูขำตั้งแต่ต้นตั้งแต่เห็นเลย อันนี้เนี่ยฉันได้ คือฉันน่ะขำตั้งแต่เห็นเนี่ยเห็นผู้สื่อข่าวแล้วอ่ะแล้วไอ้แป้งก็คือตอกปลายคิวฉันหนึ่งก็คือยังไง
เห็นภาพแล้วอะ
อะ
อ่ะคราวนี้ก็คือว่ามีอาการตั้งแต่ห้ามเห็นฟัน
เออเอออันอันแบบอารมณ์จออารมณ์จอได้อารมณ์จอได้
ต้องต้องอั้นเออ
โอเคโอเคโอเค
สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
กลัวแต่งหน้าทำไม โอ๊ย นี่น่าขำอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ขำแล้วขำหน้าเพื่อน เนี่ย
น้ำตาไหลคือไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาใหม่เอาอันนี้เอาใหม่
ไม่ไม่
คลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
เสียงแป้งเลยค่ะเสียงแป้งค่ะ มึงอย่าขำดิ
มึงตลกอ่ะ
กี่คลิปแล้วเนี่ยสองเองเหรอ
เพิ่งสองเอง เพิ่งสองเองอ่ะ
สองยังเล็ก
แต่หน้าเพื่อนไม่ไหวแล้วอ่ะจะเป็นคนมีสมาธิ
กูไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหมือนกันมึงว่ากูได้เหรอ
มาต่อ ทำไมอ่ะแป้งยังไม่เริ่มเลย
เคยดูแล้วแน่
จบแล้วรอดรอดรอดเกลียดเพลงมาก แต่ขับเพราะเพลงนะ
ที่กูขับอ่ะ
ต่อ go
รอเลนคนไหนรอเลนครับไม่มีใครชื่อรอเลนนะครับที่นี่
ผมชื่ออัศวินครับ
ผมชื่อพงษ์ครับ
สองคนเลยสองคนเลย
ศักดิ์ครับผม
ไม่มีแป้งแล้วแป้งหมด
ไม่ใช่ตอสปิติ
แป้งดูว่า
แต่เป็นตอสชูใจ
เดี๋ยวมันก็ต้องมีต่อได้เลยก่อนนะ
แป้งมาแป้งแป้ง
แป้งแป้ง
ยายหนุ่มยายไหนครับไม่มีครับวันนี้
ไม่มียายครับไม่มียายครับหลายนี้ไม่มียาย มายงมายายอะไรหนู อีหนูเอ้ย
เอาได้
เมียไม่ได้ใจผมมาให้ครับนี่ยุ่งนิดหน่อย
ใจไม่ไหว มึงเรากูชอบตอนที่หันหนีกันหมดทุกคนเลยเพราะทุกคนจะขำ
เพลงจีเหรอ
มิวซิ่งอยู่อ่ะ
พี่ใหม่เหมือนโกแก่เลยค่ะ
เหมือนโกแก่
อืมอืมอืม
เป็นแต่ผมวิกอะเอาไหม
เพราะว่านึกถึงประโยคนี้แหละพี่ใหม่เหมือน
โกแก่
แล้วเขามีรูปเทียบด้วยตลกมากเหมือนมาก
อ่ะต่อ
ให้วิ่งไปดักข้างหน้าแล้วก็กางแขนออกแล้วว่าคุณหนูระวังคุณหนูระวังให้เขาตกใจเสื้อเหลืองกับเสื้อดำเดินมานะที่นี่อันตรายครับคุณหนูกลับบ้านเถอะครับไป
คุณหนูระวังคุณหนูระวัง คุณหนูต้องมองนะคุณหนูต้องมอง
อันนี้เป็นรหัสลับนะเดินเข้าไปกระซิบเขาเทียนเล่มนั้นสายฝนโปรยปลายสายไฟระยงระยาง
เทียนเล่มนั้น สายฝนโปรยปลาย สายไฟเลยลงยางครับ เอ่อตอนนี้รูปพรรณสันฐานคนร้ายนี่ใส่เสื้อแขนสีชมพูใช่ไหมครับ เสื้อลายสนุปปี้สีขาวโอ้คนร้ายนี่ผมยังไม่ขึ้นเลย
เอ๊
สงสารน้องอ่ะ
จริงตลกอันเนี้ย
เขาทำดีนะ
เหนื่อยเหนื่อยดีเออเหนื่อยดี
안녕하세요.
어, 안녕하세요.
저 팬인데요. 사진 좀 같이 좀
네네네.
부탁드릴게요.
ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูป
사진이요. 감사합니다. 감사합니다.
ทางเด็กก็เตะมีจุดนี้นะ มาขอถ่ายรูปใช่ปะแต่ขอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ
เตะ
ก็โทรศัพท์ทิ้งแล้วก็ตีลังกากลับนะก็แบบเหมือนแบบมันทำอะไรผิดอะเหมือนแบบว่า ฉันก็คือเต็มที่ของฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไม
ก็เหมือนแบบว่าห้ามขำเหมือนกัน
ใช่
มันมี
อ๋อ ถึงว่าเขาถึงมาแบบ
ร้องไห้
มาก่อนเลยเพื่อไม่ให้ตัวเองขำ
ไป go
มันจะเหม็นแล้วถ้าแบบซักไปไว
เหม็นยังไงอะเหม็นพี่ก็ซักสิ
เหม็นก็ซักสิ เหม็นก็ซักสิไอ้น่าถามเลย ไม่ยืดเนาะยืดไหมอ๋อ กล้องเห็นอะไรอ่ะหน้ากากหน้ากากเหรอหน้ากากหน้ากากอ๋อ ใส่ได้ไหมใส่ได้ปะ
ใส่ได้
อ๋อ ดูมันตูดใหญ่จัง
เบอร์ใหญ่นะนะเอสามหก
อ๋อ เอสามหก
อีนิ่งมากอ่ะเพราะยังไม่ get อีชนะได้รู้จักไงไม่เข้าใจ
ใช่เป็นอย่างนี้เลย ก็คือกินน้ำกระท่อมมา
ใช่
ขำเก่งมาก มามา
ตังที่คืน ยืมหรือยังคะ อีห่ามึงเลย กูเขาว่าอยู่กูไปยืมเงินมึงจะย่ามใด กูอย่าไปคืนมึงเหลงใดกูพัดไอ้ยืม อีดอก กูก็เลยงงเห็นว่าอะไรอีดอกนี่มันเห็นให้กูงงนะอีห่ามันเป็นไผ่นี่ อีสุดอาชีวะนี่ไข่สีแดงนี่เรียนปวสบอกกูหูนะสุดมึงน่ะ ไม่ กูเลยงงซ้ำซึ่งด่านวลีอีดอกนี่นิสัยนะมึงนะนิสัยนะ นิสัยนะ
ตังค์นี่คือยืมหรือยัง
นั่งอย่างเงี้ย
ยืม
ยืมหรือยังวะ
ก็ต้องงงคำนี้ก่อน
นางเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็ขำนางตลอดเลยอะน้ำตาไหลเลยอะ
เออ
มันขำไม่ได้อะ
ตามเขาอยู่
จบแล้วค่ะ
จบ
อันนี้คือทำโทษไปในตัวเนาะ
เออทำโทษไปแล้ว
ก็น่าจะทำโทษแหละเพราะแต่งหน้าใหม่เลยนะ
เขาบอกว่าให้แต่งอย่างนี้ไปทำเขาเข้าคุกเลยไอเนี่ยทำอาหารเข้าคุก
เข้าคุกเลยเหรอ
แต่อย่างนี้ไม่เข้าคุก
สวยนี่พูดได้นี่ลองดูไหมล่ะ
เออ ผ่าน
เออรับมัน
ลองดูไหมล่ะ
โอเคค่ะงั้นเราไปช่วงต่อไปเลย
ค่ะ
แล้วยังขำกันอยู่เลยอ่ะ
ดีกว่า
ดูอันนั้นอีกรอบอีกดูอันนั้นอีกรอบ มาสู่ช่วงสามแม่ติดคุกนี่เราล้างหน้าล้างตากันแล้วนะคะทุกคน
เออ
เหรอ
ใช่
เหรอวะ
ดูก็ดูขาวๆวอกๆอยู่นิดนึงฉันน่ะเป็นคนที่ชนะวันนี้
เอ้ยวันนี้มาชนะ
ฉันมีสิทธิ์เลือกค่ะทุกคน
เบื่อ ผ่านมาสิบ อี พีแล้ว
กูได้ชนะแล้วสักที
เพิ่งได้ชนะโอเคสบายใจแล้วแต่ว่าช่วงนี้อีฟไม่ชนะแน่นอน
เออ เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวอ่ะมาแล้วว่า
อุ้ยมาแล้วจ้า สามแม่ติดคุกสัปดาห์นี้เอาใจสามแม่ที่ต้องแต่งตัวมาทีมสีเขียวนะคะ
กับอาหาร signature
กับอาหาร signature ที่ขึ้นชื่อของไทยอย่างแกงเขียวหวานกันหน่อยเอ้ยมาลุ้นผลลัพธ์กันดีกว่าว่าใครนะคะจะแกงเขียวหวานอร่อยหรือใครจะโดนแกงเขียวหวาน
เออ
แกงอีก
แกงอีก
แกง
ที
ทีอุ๊ย
รอเลย
รอลุ้นลุ้นคนทำความสะอาดครัว ฉันชอบมากคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบบ้านสะอาด
ได้ค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนมาทำความสะอาดให้
พอมีเพื่อนทำความสะอาดให้คุณอีฟเอาอันไหนก่อนของคุณอีฟเอง
ดิฉันเอาสีเหลืองอันนี
อุ้ย
เอาคุณอีฟเอาอัน้นี้
ปกติคุณแป้งเขาใช้อันนี้บ่อยแล้วเอาอันนี้ให้คุณทราย
ใช่ อ๋อโอเค
แรงอยู่นะ
โอ้ยเธอแรงอยู่นะ
แล้วคุณแป้งเอาอันเล็ก
อันนี้คืออันนี้เยอะมากค่ะ
อันนี้
เฮ้ยสลับที่มาถ้างั้นอ่ะแป้งอาจจะต้องมาอยู่ริม
อันนี้ก็ลุ้นเอาว่าไฟติดหรือไม่ติดก็รอลุ้นเอานะ
เออ
ฉันฉันทำได้
คะ
เอาคุณแป้งอันนี้
อยู่แล้ว
ทำได้เราเริ่มกันเลยไหมคะ
เพราะว่า
ค่ะ
พร้อมแล้วสามสอง
ไป
อุ้ยไม่ใช่เราต้องผัดก่อน
ยังไงคะ
อีฟ
ฉันทำมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อุ้ย
อะไรโอ้
การที่จะทำให้น้ำกะทิแตกตัวนั้นนะเราต้องผัดน้ำกะทิก่อน
ผัดกับน้ำพริกก่อนเหรอคะ
ทำไงอะ
ตีแป้ง
แม่ดูช่วงนี้แล้วแม่โกรธทุกรอบเลยค่ะ
<laughs>
ไม่มีค่ะไม่มี
เอามาสิ
โอ้ยฉุนมาก
จ้า
โอ้ย
มา
วันนี้อยู่กับครัวคุณอิฟนะคะ
โอ้ย พูดเยอะมาก
เออปกติมันไม่พูดเลยนะเว้ย
ใช่
เพราะว่านางชนะ
อ๋อ
อืมน่ากินแล้วอะแป้งดูเป็นผัดดีอะใส่ข้าวลงไปก็เป็นข้าวผัดแกงเขียวหวาน
โอ้ยทำไม
ห้ามมาบูลลี่แกงเขียวหวาน
เออโบลี่ของเพื่อน
มูละมังไก่
เฮ้ยมันใส่พริกด้วยเหรอวะ
ใส่สิปุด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 ใช่ไหม
ปรุงแบบไม่ชิมเลยดีกว่า
อุ้ยเก่งอีกแล้วอ่ะ
ใส่ผงชูรสไปเลยสิคะสองช้อน
โอ้ยอีเดือดดีจัง
อืม
แค่กินก่อน
เออกระทะมันปรับอะไรไม่ได้เว้ย แต่มันต้องเค็มนำนะแกงเขียวหวานเค็มแล้วก็หวาน
เหรอวะ
อะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ได้หรอเพื่อน ปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะใช่
อุ้ย
ดีละ
ต้องมาโกนคุยแล้วล่ะเดี๋ยวไม่เด่น
โอ้ยนิ้วกู
ได้ไหมเพื่อน
ได้แล้วคนมากพูดเลยของฉันคือแบบ
เดือดมากเลยค่ะ
ที่สุด
เอ้ยมา
ที่ทำยากๆ
ว่าทำได้
อะไรง่ายๆก็คือทำคนเดียว
เป็นรสของแซมมี่นะ
จิมมี่อะไรเนี่ย
เออ
already
เย้
ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
มาแล้วนะคะเกมสนุกสนุกจาก Tip Lady นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะมีคำถามที่ว่าจุดเด่นจุดไหนของ Tip Lady นะคะ ที่ทำให้คุณอยากใช้ประกันของ Tip Lady นั่นเองนะคะ ส่งคำตอบมาได้ค่ะที่ทางเพจ DM หกสิบหก นั่นเองนะคะ inbox มาได้เลยนะจ๊ะ เพื่อที่จะลุ้นรับนี่เลยค่ะ กระเป๋า
ที่บังแดด
กระเป๋าสวยๆและที่บังแดดนะคะจาก Tip Lady ไปเลยร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ว่าว่าทำไมถึงกินมะเขือเพราะมะเขือเป็นจุดปราบเซียนเลยวัดรสชาติของน้ำเลยอันนี้คือเขียวหวานเลย
เฮ้ยอันดับที่หนึ่งคืออันนี้หนึ่ง อันดับที่สองคือ
อันดับที่สองเหรอ ให้นี้แล้วกัน อันนี้อันนี้ก็สองสามแล้วกัน
อ๋อ
อยากชิมเลยอ่ะ
ฉันว่าแล้วว่าของฉันอร่อย
ชิมของคุณแป้งสิผู้ชนะผู้ชนะ
มันไม่ต้องให้มันพูดมากหรอก
อุ้ยมันได้ที่มันขิงแล้วเว้ย
คือเค็มนะที่ฉันไม่หกจืด
อืม หวานเลยมึง
หรอ
อืม
หมูอ่ะ
หวานแต่อร่อยมันก็คือเขียวหวานไง ชิมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผู้ชนะกันไปแล้ว
ก็คือคุณแป้ง
นะคะ ต้องให้เขานะเขียวหวาน
ใช่วันนี้ฝีมือตกไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่อาทิตย์หน้านะคะก็ยังไงติดตามชมนะคะ
ค่ะ
สามารถ Share Live ได้นะคะ ทางช่อง DM หกสิบหก แบบนี้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยที่ YouTube Channel นะคะ DM หกสิบหก เหมือนกัน เจอกันทุกวันเสาร์สองทุ่มตรงค่ะ แบบนี้นะคะ ตลอดเลยยังไงมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้ว สวัส
สวัสดีค่ะ เกรง
เดี๋ยวเหรอ เจ้าของบ้านก็ต้องล้างจานนะคะทุกคน ให้แขกล้างก็ดูน่าเกลียดนะคะจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้แพ้หรอกแต่ก็อยากล้างจาน